สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวเป็นปราสาททำเองค่ะ
เด็กจิ๋วอยู่ไหนคะ
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
นี่ค่ะ
ออกมาเร็ว
ขอโทษนะคะนี่นะคะก็คือเป็นปราสาททำเองค่ะ
อันนี้เป็นบ้านค่ะบ้านกระดาษไม่ใช่เต็นท์ปราสาทค่ะ
บ้านกระดาษอ๋อ บ้านกระดาษทำเองค่ะ
บ้านกระดาษทำเองก็คือจะเป็นกระดาษแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นบ้านแบบนี้เลยมันจะต่อได้คือ
เล็กแค่นี้เองเหรอคะยายมือ
อุ้ยเป็นหลังแบบน้องพิมพ์เขาไปอยู่ได้เลยอะค่ะ
อ๋อ
ยี่ห้อ Wonder World Wonder World อันนี้เขาบอกว่า
แมว One the world
แม่เคยดู
one the world the
อะไรนะ เขาบอกว่ามันจะแบบว่ามีกระดาษใช่ไหมแล้วเราทำเป็นบ้านแล้วเขาเดี๋ยวเขาจะมีเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราตกแต่งบ้านได้ตามใจชอบตามจินตนาการเลย
one แปะ อ๋อ ค่ะ
เขาบอกว่าสีที่ใช้เป็นสีจากถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ใช่
โอ้แม่จับให้คนหลุดชอบ
แม่ก็งงเหมือนกันเขาบอกว่าปลอดภัยกับเด็กเพราะว่าเป็น soy ink ทีนี้แม่ก็เลยงงว่า soy ink มันคือยังไงแต่ไม่รู้แต่เขาบอกว่ามันเป็นแบบ ผลิตภัณฑ์ที่
หมึกที่อยู่ในซอยป่ะคะ
ฮะ
หมึกอยู่ในซอยค่ะ
ไม่ใช่ซอยที่แปลว่าถั่วเหลืองหรือเปล่า ฮะ โอเคของเราก็จะมีเป็นอันนี้เป็นบ้านนี่อันนี้เดี๋ยวขยับให้ป้าดู
อันนี้เป็นบ้านค่ะอันนี้
มันใหญ่โตอย่างนี้คะแคมูล
นั่นน่ะสิคะ
นี่
อันนี้เป็น ปราสาทเจ้าหญิงค่ะจะมีสองหลังเลยนะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันให้เป็นปราสาทแบบอลังการเลยดีไหมคะ
ว้าว
ฮะ
ค่ะ
เอาบ้านหรือปราสาทก่อนดีคะแกะอะไรก่อนดี
ปราสาทค่ะ
ปราสาทก่อนเลยเหรอคะ
บ้านปราสาทเจ้าหญิงนะคะ อะไรก็จิ๋วจิ๋วหนึ่งค่ะสามารถพกไปเที่ยวได้ค่ะ
พกไปเที่ยวยังไงคะ
นี่หยิบออกมาหยิบออกมาง่ายเลย
ตลกแล้วค่ะใหญ่มากเนาะเอาไว้เล่นทีู่บ้านนะ
ป้แล้วก็
คือจะเปิดไงดีคะเนี่ย ใหญ่มากเดี๋ยวนอนมันก่อนนะคะน้องพิมพ์ระวังมันทับมือค่ะ
นอนนลง โอ้ยไหนแค่กันแก
อันนี้จะล้มใส่คุณแม่ไหมคะ
อยู่นี่ไงแค่ เอาแหลมหรือคมคะ
แหลมหรือคม
โอ้ย
เด็กจิ๋วจ๋าบ้านเราจะมีที่วางเหรอจ๊ะ
ไม่มีแน่นอนค่ะเด็กจิ๋วตื่นเต้นมากเลยค่ะอ้าวกล้องหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
หนูไม่อยู่หลังฉากทำไมอะลูก
ไอ้ตลกอะเจียวอะ
เล่นมุกเหรอ
อะไรคะ
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ
อะไรคะ ทำอะไรคะ
จริงเหรอคะ ไม้หาใช้มือ
ไม่หาใช่
ไม้ก็เสียบบนกองไงคะ
กับเท้า
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะคุณพิมพ์มันตึงโป๊อยู่นั่นน่ะอะยังไงดีอะป๊าป๊าเราดึงออกมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
นี่
นอนมันก่อนนอนมันก่อน
นอนแล้วก็ดึงค่ะนอนแล้วก็ดึงี
เด๋ยวมันหนักพอสมควรนะ
ตากล้องไม่ช่วยนะคะตากล้องมือไม่ว่างค่ะ
อู้เหงื่อแตกเลยค่ะเดี๋ยว อันนี้มันก็ดีนะเป็นกิจกรรมในวันหยุดสงกรานต์พิมพ์หยุด summer ตั้งอาทิตย์หนึ่งนะคะจะได้มีอะไรทำกัน
ก็อยู่ต่อเสร็จแล้วน้ำภาษากันเลยนะคะเคมู
ไม่ได้ค่ะไม่ได้อันนี้มันเป็นกระดาษ
เอ้า
อ๋อค่ะมูลบอกว่าเล่นสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
ก็เลยสงกรานต์เลยคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าวันหยุดสงกรานต์ไม่ได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะอุ้ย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 โอ้โหพิมพ์รังการจะรังการ
สติ๊กเกอร์
ไหน
โอ้สติ๊กเกอร์ใหญ่อย่างนี้เหรอคะมูล้
โอ อ๋อ
โอ้โห
เขาบอกว่ามีสติกเกอร์เขาให้มาหลายแบบ
โอ้โหเด็กจิ๋วไม่ธรรมดาค่ะ
เอาสติกเกอร์ติดในปราสาทเนี่ยมีอันนี้ลาย
อันนี้
Frozen ใช่ไหม อันไหนเปิดดูอีกซิมีลายอะไรอีกคะ
น่ารักมากเลยจริงๆนะคะเนี่ยนี่พูดตามตรง นะคะ
เดี๋ยวนะคะ โอ้ป๊าป๊าขาหนักเดี๋ยว เหงื่อแตกค่ะเดี๋ยวค่ะ
ไม่เห็นหนักเลยค่ะเชมู
หนักค่ะเดี๋ยว
มีคู่มือไหมคะมูล
มีค่ะ หมดยังคะเดี๋ยวเราต้องเอาชิ้นส่วนออกมาทั้งหมดก่อนค่ะช่วยกันเทสิคะหมดยัง จึ๊กจึ๊กหมดแล้วเดี๋ยวเอากล่องไปเก็บก่อนนะคะ
เด็กจิ๋วฉลาดค่ะเด็กจิ๋วส่องดูยังเหลือชิ้นเล็กชิ้นเล็กๆอยู่มุมนี้
ไม่มีแล้วค่ะอันนั้นมันเป็นส่วนของกล่องค่ะ
โอเค
อุ้ย
ต้องค่ะมันเป็นกระดาษเหมือนกระดาษรังค่ะ
ใช่เหมือนกระดาษลังแข็งๆนะคะมีคู่มือด้วยค่ะมีคู่มือด้วย วิธีต่อ ทีนี้จะบอกว่าเรามีสองหลังใช่ไหมอันนี้กับอันนี้เดี๋ยวต่อมาเป็นแบบนี้ค่ะป๊าป๊า นี่ต่อมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมี connector คือตัวเชื่อมให้เป็นแบบอลังการสองหลังอะไรอย่างนี้อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ